ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน วิญญาณที่ชื่อเปยา เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณแมนครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยอดีตที่คุณแมนอายุได้ประมาณสิบกว่าขวบ คุณแมนเล่าว่า สมัยเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเชียงรายไม่ได้เจริญเท่ากับทุกวันนี้ ช่วงนั้นคุณตาผมป่วยเข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าคุณตาเป็นนิ่วในไต ต้องได้รับการผ่าตัด ในวันที่คุณตาของผมต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลก่อนผ่าตัดล่วงหน้าสองวันเพื่อดูอาการต้องงดน้ำงดอาหาร สมัยก่อนโรงพยาบาลของรัฐหากจะใช้ห้องผู้ป่วยพิเศษต้องจองล่วงหน้าก่อน เพราะงั้นคุณตาผมก็เลยต้องพักอยู่ห้องรวมซึ่งอยู่ชั้นห้า แม่ผมทำงานโรงแรม วันนั้นอยู่กะดึก ยายก็ต้องเฝ้าบ้านเพราะว่าไม่มีคนดูแลบ้าน ส่วนน้องชายผมก็ยังเล็กมาก ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้ ผมก็เลยต้องเป็นคนมานอนเฝ้าคุณตา ลองนึกภาพตามนะครับ โรงพยาบาลของรัฐ ตึกรวมตึกเก่า ผนังอาคารเก่า สวนป่ารกล้อมรอบ แต่ว่าถึงจะเก่าแต่ที่นี่ก็มีลิฟต์ ซึ่งตัวผมเองในตอนนั้นไม่เคยขึ้นลิฟต์แล้วก็ไม่รู้จักลิฟต์เลย ก็แอบตื่นเต้นไปตามประสาเด็กบ้านนอกครับ ส่วนกลางวันนี่ผมจะขึ้นขึ้นลงลงลิฟต์เล่นตลอด กดปุ่มไปเรื่อยเลย พอตกเย็นวันนั้นประมาณหกโมงเย็นเห็นจะได้ เพราะว่าโรงพยาบาลเพิ่งจะเปิดเพลงชาติ ผมก็เดินไปกดลิฟต์เล่นตามปกติ คราวนี้ลิฟต์เปิดมา ผมก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง รุ่นราวคราวเดียวกับผม ลักษณะเหมือนก็จะเป็นชาวเขา ผมก็ทักทายไปตามประสา ถามไปถามมาเธอบอกว่าเธอน่ะชื่อว่าเปยาครับ เป็นชื่อที่ผมไม่ค่อยจะได้ยิน ผมก็ชวนคุย ชวนเล่นกับเธอในระหว่างที่ลิฟต์ขึ้นไปบนชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้า ลิฟต์สมัยก่อนจะเป็นแบบอืดๆหน่อยครับ พอถึงผมก็นัดเธอที่หน้าลิฟต์ชั้นห้าว่าสักทุ่มครึ่ง จะออกมาเล่นกันอีกนะ ผมจำเธอได้แม่นมาก เอกลักษณ์ของเธอก็คือจะพูดไทยไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยจะยิ้ม ตาสีน้ำตาลดำ ผมสีน้ำตาลแดง ถ้าใครเคยเห็นเด็กชาวเขาก็คงจะพอนึกภาพออก พอถึงเวลานัดผมก็มารอเธอ สักยี่สิบนาทีผ่านไป เธอก็ยังไม่มาอีก ผมก็เลยกะว่าจะลงไปเดินเล่นข้างล่าง พอกดลิฟต์รอสักพักหนึ่ง ประตูลิฟต์ก็เปิด ผมเจอเปยาอยู่ในลิฟต์ครับ ก็แอบตกใจเบาๆแล้วก็บอกไปว่า นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว จนกระทั่งลงมาถึงชั้นล่าง ก็พากันไปเล่นในสวนเด็กเล่นข้างๆตึก ตรงนั้นมีไฟแค่ดวงเดียวไม่ค่อยจะสว่างเท่าไหร่ เธอนั่งเล่นชิงช้าไป ผมก็สังเกตว่าเธอนั้นไม่ค่อยจะพูด ถามคำตอบคำไม่ยิ้ม ผมก็เลยลองถามไปว่า เออมาทำอะไรที่โรงพยาบาลน่ะใครป่วยเหรอ เธอตอบผมว่า เปล่า แม่เป็นคนทำงานอยู่ที่นี่ ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ผมก็เล่นกระดานลื่นของผมไป จนสักสามทุ่มเห็นจะได้ บรรยากาศมาเริ่มเงียบ มันแปลกมากที่ใจผมเริ่มสั่น ผมก็เลยตะโกนเรียกเปยา คิดว่าผมจะชวนเธอกลับ แต่ก็ไร้ซึ่งเสียงตอบรับครับ มารู้ตัวอีกทีหนึ่ง ก็มีผมอยู่คนเดียวที่สนามเด็กเล่น ผมรีบวิ่งกลับไปรอลิฟต์ที่ชั้นหนึ่ง สักพักพอลิฟต์เปิดออกมา ผมก็เจอเปยาในลิฟต์อีก ผมก็ตกใจ มือผมนี่เย็นเฉียบเลย แต่ก็คิดว่าเธออาจจะไปเข้าห้องน้ำ คือผมก็คิดเองเออเองในตอนนั้นนะครับ แล้วผมก็บอกไปนะครับว่า กลับก่อนก็ไม่บอก วันหลังจะไม่ชวนไปเล่นด้วยกันแล้ว เธอก็มองผมแต่ไม่พูดอะไร ผมเข้าลิฟต์ไป และผมก็กดที่ชั้นห้า แล้วก็หันหลังให้กับเธอ คือในตอนนั้นในลิฟต์มีแค่ผมกับเธอเท่านั้น ผมบอกได้เลยว่าในลิฟต์ตอนนั้นน่ะ มันเย็นยะเยือกมากครับ เย็นแบบผิดปกติรู้สึกได้เลย พอถึงชั้นห้าลิฟต์เปิดออก ผมก็ก้าวเท้าออกมา ผมกะว่าจะหันไปแลบลิ้นใส่เธอซะหน่อย แต่พอหันไปเท่านั้นแหละครับ ในลิฟต์กลับว่างเปล่า ทั้งทั้งที่ที่ขึ้นมาเนี่ย ลิฟต์ยังไม่ได้อยู่ที่ชั้นไหนเลย ตอนนั้นผมนี่ขนลุกโดยอัตโนมัติเลย ผมกลัวมากๆผมรีบวิ่งไปที่เตียงของคุณตาผม พยาบาลยืนชิดติดเตียงกำลังเช็คประวัติคุณตาผมอยู่พอดีแล้วคุณตาก็ถามผมว่า เออหายไปไหนมาตั้งนาน ผมก็เลยบอกคุณตาว่า เออผมลงไปเล่นกับเพื่อนมาครับ คุณตาก็งงแล้วก็ถามผมว่า เอ๊ะ มีเพื่อนที่นี่ด้วยเหรอ ผมก็ตอบว่า อ๋อผมมาเจอที่ตึกนี้แหละครับคุณตาผมเจอในลิฟต์น้องเขามีชื่อว่าเปยา นางพยาบาลก็ตกใจ แล้วก็ถามผมว่า เออใครนะคะน้อง ผมก็บอกว่า เป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ในตึกนี้ น้องก็บอกว่าเขาชื่อเปยาครับ ความเงียบเริ่มเกิดขึ้นทันทีจนวังเวง แล้วพี่พยาบาลก็บอกว่าเออเอองั้นนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ เธอหายไปสักพักหนึ่ง แล้วพี่พยาบาลก็พาหัวหน้าพยาบาลอีกคนหนึ่งมาด้วย มาคุยกับผมข้างๆเตียงคุณตา แล้วก็ถามลักษณะของเด็กผู้หญิงคนนั้น ผมตอบได้อย่างแม่นยำเลยครับ พี่หัวหน้าพยาบาลบอกผมว่า เออน้องนี่ใจเย็นๆนะคะน้อง คือน้องเปยาเนี่ยนะเสียชีวิตไปได้ปีกว่าแล้ว ตอนที่เขาก่อสร้างลิฟต์ แล้วก็เธอก็มาตามหาแม่ที่เป็นคนงานก่อสร้างแล้วก็พลาดตกลงไปในช่องลิฟต์ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีคนเจอเธออยู่ในลิฟต์บ่อยๆ และแล้วบรรยากาศในห้องนั้นก็เย็นจะเยือกคูณสอง ทุกอย่างที่ผมได้เจอและผมได้ฟังเนี่ย มันตอกย้ำให้ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า ผมถูกผีหลอก ผมคุยกับผี เล่นกับผี นี่ผมแทบจะลมจับเลยครับ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมเกลียดและกลัวการขึ้นลิฟต์คนเดียวมากๆจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังกลัวอยู่ดี เรื่องนี้ผมจำได้ไม่เคยลืมเลย หน้าเธอไม่เคยหายไปจากความทรงจำของผมเลยครับ ถ้าคุณพบใครชื่อนี้ ผมว่าจะต้องเป็นเธออย่างแน่นอน เพราะว่าชื่อนี้ ตั้งแต่ผมเจอเหตุการณ์ในวันนั้น จนถึงวันนี้ ผมยังไม่เคยเจอใครที่มีชื่อว่าเปยาเลยครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ